Hola, sean todos bienvenidos a este nuevo video del canal. Y es que hoy nos regaló un live lleno de emociones Mew junto a su hermana. Así que hoy les traigo los mejores momentos completamente subtitulados al español, y es que hicieron muchísimas revelaciones. Así que quédate y no olviden suscribirse al canal si no lo han hecho y compartir el video para que esta gran familia siga creciendo. Y déjale manito arriba si te ha gustado, y si en algún momento te salta algún anuncio no olvides reproducirlo, ya que es una forma que también ayudas al canal. Y bueno, sin más chicos, comenzamos, comenzamos.
วันนี้ก็มาคู่เลยแพ็คคู่ปกตินี่ช่วยน้องเข้าครัวอบขนมอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ครับ อืมไม่มีคือถ้าถ้าเคยลองก็จะมีแบบเวลาไปเวลาไลฟ์กับน้องก็ให้ลองทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า
อืม
คือเวลาอยู่บ้านอะ ไม่เคยมีของในตู้เย็นเลยจริงๆพี่พาง
ทำไมคะ
คุกกี้บราวนี่อร่อยมากๆใช่ไหม
เออ
ไม่เคยได้กินนะถ้าไม่ได้ลองชิมถ้าไม่ได้มีใช่เอาทำมาทำมาพอดีขายหมดไม่มีเหลือเลย
ขายหมดเลย
สิบกล่องก็ทำมาสิบกล่องในตู้เย็นไม่มีอะไรเลย
แสดงว่าแสดงว่าพี่ๆสื่อนี่คือโชคดีมากๆแล้วที่แบบ
จริง
ได้ทานแบบเกือบทุกงานที่แบบ
ถูกต้อง
ๆจริง
น้องกับหมาม่าเอามาฝากอะไรอย่างงี้
ถ้าผมจะทานผมต้องซื้อเลยมั้งเนี่ย <laughs> จริง
ได้ข่าวว่าเมนูแรกเป็นยังไงครับพี่มิว
ๆโอ้โห ทุกคนท้องร่วงอ่ะจริงๆ บอกเลยว่าที่ทุกคนปลอดภัยทุกวันนี้เพราะผม
เออ
ผมเป็นคนลองชิมหมดเลยจนกว่าจะได้แบบเนี้ยคือผมเองก็ที่ที่ได้ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นรสชาติที่ผมชอบนี่แหละที่ได้ทุกคนได้ได้ทานอยู่ตอนนี้
นานไหมคะน้องจอมแบบกว่าจะได้แบบแต่ละสูตรแต่ละแบบแต่ละ เมนูขึ้นมา
ก็ท้องเสียไปกี่ครั้ง
โอ้ยเยอะ กินจนอ้วนอ่ะจริงๆข้าวแทบไม่ต้องกิน
ไม่ชอบแบบว่าเขาพูดก็พูดว่ามีอย่างอื่นให้ชิมไหม
เออ
นอกจากคุกกี้
เออ
คือแบบช่วงที่เราพัฒนาสูตรเราก็จะแบบอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบให้เขาเปรียบเทียบแล้วปุ๊บทีเนี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ได้กินอย่างอื่นบ้างเขาอยากกินอย่างอื่นทำไมกินแต่ทำแต่คุกกี้
อันนี้โอเคนะมามา
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยแก้มไหมแล้วอร่อยไหมนี่หวานไหมอ๋อหวานอันนี้ขมไปไหมอ๋อขมอะไรเงี้ย
เออเออ เออ
ข้างหนึ่งอะครับใช่ชูสองนิ้วเหมือนกระต่ายแล้วก็ เสียบเข้าไปอันนี้หันนี้นิดนึง
เอาเสียงไปในนี้
ไปในนี้
ผมไม่ได้ในนี้ เสียงทำไมครับผม
กินไม่ได้
ฮะ ออกมาอ๋ออ๋อ
อ๋อ อัตโนมือ
อ๋อ อ๋อมันมีแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ข้างในนี้
เออ
เออดี
เอ๊ะ นี่ดีนะว่าอยู่ในมือน้องอะถ้าอยู่ในมือฉันก็คือลงไปนู่นแล้ว
<laughs> สุดยอดมาก ก็ใครมาเรียนก็แน่นอนครับผมรับประกันความสะอาด
อะไรก็ได้ทั้งของคาวของหวานแบบถ้าอยู่ด้วยกันที่บ้านอะไรเงี้ย
ถ้าตอนเด็กๆผมจะเป็นคนที่ทานข้าวยากมากๆจะทานได้แค่เนี่ยแกงจืดเต้าหู้
อืม
แล้วกินแต่เต้าหู้นะผักก็ไม่กินใช่กินได้แต่เต้าหู้
จืด ผักก็ไม่
แล้วก็ก็กินแบบข้าวผัดอะไรข้าวผัดง่าย
ข้าวผัดแบบกินทุกวัน
ข้าวผัดไม่ใส่ผักไหมไม่ใส่ผัก
วันจันทร์ข้าวผัดอเมริกันวันอังคารข้าวผัดกุ้งข้าวผัดหมูโอ้ยกินข้าวผัดได้ทุกวัน
ๆไม่ใส่ อืม
เมนูโปรด
ใช่
ใช่ไม่ไม่ได้โปรดกินได้แค่นี้ วนวนอยู่แค่นี้กับเดี๋ยวกะเพรากะเพราก็กินไม่ได้อีกเผ็ด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ทานได้มากขึ้นยังครับพี่
ใช่ทานได้เยอะทานได้เยอะทานได้หลายอย่างเลยครับผมเริ่มจากการเปิดใจ
อืม
เมื่อเมื่อก่อนไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่ยอมกินมันน่าน่าจะเหมือนเราติดรส แบบทานได้แค่นี้เท่านั้นแบบทานมากกว่านี้แบบรู้สึกแบบ คือไม่ชินอะแต่พอพอพอเริ่มเปิดใจมันก็เลยทำให้แบบสามารถทานอะไรหลายอย่างขึ้น
อืม อืม
นี่เป็นคำตอบที่ดีนะถ้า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 เรื่องจริงคือจ้างต้องแบบโดนบังคับกินก็ไม่กินก็ดื้อเป็นเด็กดื้อก็ไม่กิน
แต่พอยี่สิบบาทปุ๊บกินไหมไหม
มากินกิน <laughs> พวกการค้าจริง
หัวกันค้า หัวกันค้าหัวกันค้าคะอยู่บ้าน
บ้านนะคะก็กินขนมกินอะไรกับข้าวทั่วไปจอจอมมากินง่ายกว่า
อืม
ๆใช่จอมจะกินหลายอย่าง
แต่จอมกินกินเผ็ดได้แต่ก็กินได้ไม่มาก
กินผักด้วย
กินผัก
จะคนละแบบกันเลยสองคนพี่น้อง
แต่แบบ ก็ผักไม่กินบางอย่าง
อืม
อย่างแบบพวกข้าวผัดที่เขาชอบกิน
เออ
เราจะไม่กิน
เออนี่จะไม่กินมะเขือเทศ
อันนี้คือคุณมันเป็นไข่
แล้วรูรูที่มันแตกคืออยู่ตรงไหน
ไข่ดิบ
เมื่อกี้มันโป๊ไปแล้วอ๋อ
ก็ไข่แดงค่ะเลยนะโอเคถือเป็นถ้วย
เฮ้ย
โอเค
ไม่น้ำแบบคุณครูเลย นี่ไงเป็นรูแล้ว
อ่าไปรู้แล้วไปรู้แล้ว
มันไม่ไหลอะครับ
อันนี้มันไม่เป็นไรไหม
ได้ใส่ลงไปเลยเอามรกต โอเคแล้วก็ใส่ไข่แดงในนั้นได้เลยได้
อ่าไข่แดงไข่แดง
เหตุผลที่เราใส่ไข่แดงในชามใหญ่เพราะตอนสุดท้ายเราจะตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน
ของผมคือ
แต่วันนี้จะได้ไหมนะ
<laughs> เหมือนแบบเอเลี่ยนคลอดลูกอะ
เออเออเออ
รอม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 
พยายามอย่าเอาไข่แดงลงไป
ใช่หรือว่าถ้ามันหล่นลงไป
พยายามอย่าเอาเปลือกลงไป
ถ้าหล่นไม่เป็นไรเทได้เลย
พี่ต้องเทลงมือปะ
เทเทอันนู้นนะไม่ใช่เท
อะไรอ
ใช่เทเท
นี้
เฮ้ยเอ้ยเอาเอาไข่ขาวหลุดมาด้วยอะ
โอเคได้ หลุดนิดหน่อยไม่เป็นไร
อันนี้ของน้องจอม อันนี้ของพี่มิวนะคะคุณผู้ชม
เทเวอร์
ถือว่าให้ปะคะสำหรับคนที่ไม่อ๋อ
เออให้วันก่อน
เรื่องเพลงของพี่มิวดีกว่าตอนนี้เป็นไงครับพี่มิวสองเพลงที่ปล่อยไป
ใช่ก็กระแสตอบรับต้องบอกว่าดีดีมากๆครับผมสำหรับแบบคือผมก็เอาจริงๆก็ อืมรู้สึกว่านานมากเลยนะแต่ความจริงแป๊บเดียวเองนะก็โหก็ปล่อยมาสองเพลงแล้วก็เราก็ได้ขึ้นพวก
อืม
festival ใหญ่ๆหมดเลยก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็เพลงสามนะเดี๋ยวจะปล่อยแล้วจะปล่อยวันที่สี่กุมภานี้
อืม อืม
ครับผมเพลงชื่อว่า Good Day ครับผมก็จะเป็นเพลงที่มีความ รู้สึกว่าแบบเนี่ยมันเป็นวันที่ดีของเรานะไม่ว่าจะเจออะไรแย่ๆมาช่างมันก่อนเพราะว่าก็รู้สึกว่าคำว่าช่างมันอ่ะ
อืม
มันมันก็ดีนะ มันมันทำให้เราแบบเขาเรียกว่าปล่อยวางเรื่องบางเรื่องได้แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าเสพกับความสุขจริงๆดีกว่าครับผม
คุณน้องสาวเป็นยังไงคะสองเพลงที่ผ่านมา
ก็ รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ดีเหมาะกับเขามากเลยแบบตัวตนแต่เพลงใหม่นี้ยิ่งเป็นตัวตนเขามากกว่า
แสดงว่าเราได้ฟังแล้ว
จริงๆนี่เดี๋ยวเขาจะมีส่วนร่วมใน เอ็ม วี ด้วยต้องรอต้องรอติดตามในเอ็ม
เอาล่ะเอาล่ะ
วี ครับผม
โอเคน้องจอมมีหมามาไหม
มีหมามาด้วยมีชอปเปอร์ด้วย
อ่าแต่บางคนเขาแบบเขาพอเขาทำเพลงหนึ่งเพลงสองเพลงสามเพลงสี่เขาดูเหมือนกดดันไปเรื่อยๆกับกับกระแสกับอะไรต่างๆแต่ดูพี่มิวชิลลงเรื่อยๆ
ไม่กดดันจริงๆ
เออคือแบบว่า
ก็ feel ไม่รู้ว่า เราเหมือนแบบเหมือนเราอยากสร้างสรรค์ผลงานอยากถ่ายทอดเรื่องราวของเราอยากเต็มที่กับผลงานก็เลยไม่เอาจริงๆเรื่อง
อืม
การพวกกระแสอะไรพวกเนี้ย ก็เลยไว้เป็นเรื่องรองดีกว่า
เรื่องหนึ่งที่แบบหลายคนเขาสงสัยถามเข้ามาก็คือเพลงคู่ เรื่องนี้แบบจริงเท็จยังไงครับพี่มิว
โหเรื่องเรื่องเพลงคู่เหรอครับเอาจริงๆเรื่องเพลงคู่เราคุยกันนานมากแล้วนะแต่ว่าเหมือนก็ น่าจะด้วยเรื่องเวลาไม่ได้ด้วยแล้วก็เรื่องแบบคอนเซปต์ต่างๆที่ไม่ได้แล้วก็เรื่องแบบอะไรต่างๆคือเคยมีการคุยกันเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบเหมือนรู้สึกว่าไม่อยากบังคับใครเราก็ไม่อยากบังคับเขาเขาก็ไม่ได้อยากบังคับเราแล้วก็แต่ละคนก็มีทางของตัวเองก็เลยรู้สึกว่าเออต่างคนต่างทำงานดีกว่า
อืม อืม แสดงว่าในปีปีนี้ไปถึงปีหน้าก็จะได้เห็นผลงานของพี่มิว
โหใช่ใช่ครับผม
เยอะมากขึ้นด้วย
แน่นอนก็อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ตัวอัลบั้มเต็มก็มีแน่นอนประมาณสิบเพลงได้ครับผมแล้วก็จะมีถ้าโควิดดีขึ้นก็คงมีคอนเสิร์ตใหญ่แหละแล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ด้วยที่ทำเอง
อืม อืม มีคอนเสิร์ตด้วยเหรอคะ
ใช่ตอนแรกตอนแรกคือจองสถานที่เรียบร้อยแล้ววันเกิด
อ่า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 
เราด้วยโควิดไงเราก็เลยเลื่อนไปก่อนพอมันมีโควิดกลับมาอีกรอบหนึ่งอะก็เลยต้องต้องเลื่อน schedule หน่อยครับผมก็ต้องมาติดตามนะครับว่าโปรเจกต์ไหนที่มันขึ้นมาก่อนแต่ทุกอันเนี่ยตั้งใจให้มีให้มีอยู่แล้วแหละแต่ว่าแค่อาจจะต้องสลับไทม์ไลน์นิดหน่อยแต่อย่างเรื่องซีรีส์เนี่ยก็ก็น่าจะตามแผนเพราะว่ากำลังจะ
อืม
cast เร็วๆนี้แล้วด้วย
ก็คือเป็นเหนื่อยไหมพี่มิวแบบทำงานขนาดนี้แบบโอ้โหแทบยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่พอเลยเนาะ
เฮ้ยสนุกสนุกครับผมก็พอนะก็มีเวลานอนพักผ่อนเพียงพอตอนนี้ครับผม
อืม อืมเพราะหลายคนเป็นห่วงมากว่าพี่มิวจะได้นอนหรือเปล่าจะได้พักไหมอะไรอย่างเงี้ย
โหได้นอนแน่นอน ได้นอนได้นอน
นอนทีก็คือเข้าโรงพยาบาลไปเลยเหมือนคราวที่แล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ก็ก็ไม่เข้าโรงพยาบาลแล้วเพราะสัญญากับแฟนๆไปแล้วแต่ถ้ามีอุบิเหตุก็ช่วยไม่ได้นะครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม เออ
เขาที่เป็นอุบิเหตุ จริงๆเพราะว่าหลังหลังจากมันมีรอบหนึ่งที่ อ่าทำงานหนักเกินอันนั้นนะ
อืม
ก็ ก็ทำให้แฟนๆเป็นห่วงแหละต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่ว่าอีกรอบหนึ่งมันเป็นแบบเหมือนลำไส้อักเสบไงมันอุบิเหตุ
Hey, espera, aún no hemos llegado al final del video, pero no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho y activar la campanita para que te lleguen todas las notificaciones de los videos nuevos que subimos todos los días al canal. Continuamos.
คุยกันดีกว่าพี่มิวมีอีกหนึ่งประเด็นที่จะมาแบบว่าพูดคุย
ครับผม
ขอถามหน่อยถึงเรื่องที่เอ่อได้ยินแว่วๆมาในการที่เอ่อโดนนำรูปไปใช้ต่างๆก็คือไม่ได้โดนครั้งแรกใช่ปะกับการที่นำรูปเราไปใช้ในสื่อโฆษณาต่างๆรวมถึงคลินิกศัลยกรรมด้วยอะไรอย่างนี
อ๋อ ใช้ทำอะไรอะ อ๋อพวกคลินิกใช่ไหมครับผม
้ อืม
ก็คือคือเมื่อคือเมื่อก่อนอะอันนี้นี่พูดแบบในฐานะของอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหมดเลยแล้วกัน สมัยก่อนสมัยก่อนพวกเวลาแบบเวลาเราไปคลินิกอะไรพวกนี้เขาจะขอเก็บภาพ เช่นแบบการแบบฉีดบำรุงผิวต่างๆอะไรพวกนี้เขาเขาจะแบบขอว่าเอ้ยขอขอมีรูปเอาเข็มจิ้มหน่อยได้หรือเปล่าอะไรซึ่งเราบอกไม่ได้นะน่ากลัวจะตาย <laughs> เข็มมาจิ้มหน้าเรา
ตั้งแต่เราเลยกลัว
ไม่แต่แต่
กลัวเข็ม
แต่บางครั้งคือคือคลินิกเขาแอบถ่ายมาไอ้พวกเนี้ยเราก็รู้สึกว่าความจริงเวลาเราไปอ่ะเราถ่ายหน้าคลินิกก็พอแล้วไม่ต้องแบบไปถ่ายแบบตอนที่กำลังจะฉีดหรอกน่ากลัวจะตายแล้วคนเวลาคนดูเขาไม่กลัวหรอเนี่ยเราทำงานก็ผมต้องบอกต้องบำรุงเยอะมากๆเลยนะแล้วคือคือเมื่อคือเมื่อก่อนเราก็แบบลองไปมุดไปเรื่อยๆมันจะมีแบบการเขาเรียกว่าการฉีดวิตามินซีเข้าหน้าเราแบบโดนแสงก็เยอะโดนฝุ่นก็เยอะใช่แล้วก็อายุอายุก็เยอะ
เออ เลเวล สปอตไลท์ไฟ
Y bueno muchachos, nos vemos en el siguiente video. No olviden suscribirse al canal si no lo han hecho y compartirlo para que esta gran familia siga creciendo. Nos vemos en el siguiente video. Chao, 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 chao.